เนี่ย
เอาด้วยเหรอ
นะครับผมเป็นเอาต้องมีหลักฐาน ผมมีหลักฐานยืนยันให้ท่านทราบ
นะครับทุกท่านนะ ต้นละพันไปก่อนนะครับตอนนี้มี 19,400 นะครับ นี่ไงมาแล้วนี่ไงคุณหญิงไหนเนี่ย ใช่ไหมครับคุณหญิงคือคุณแม่ เมื่อกี้เปล่าครับ
แม่อะไรนะเมื่อกี้นี่ลืมไปแล้ว เยอะมาหลายคน
คุณแม่ครับคือมันไม่ขึ้นไลน์คุณแม่นะครับคุณแม่ต้องทักผมนะฮะต้องให้ผมเห็นคุณแม่นะครับ
คุณรัชมนนะคะ
คุณทนายอย่าลืมหนูนะคะ
ฮะ
คุณ
หนูคือใคร
ยุพินพี่ยุพินเดี๋ยวผมจะส่งไปให้นะครับขอเป็นพรุ่งนี้
ขออนุญาตครับขออนุญาตแน่
วันนี้ขอเท่านี้ก่อนเพราะเดี๋ยวมันจะไปกันใหญ่นะครับตอนนี้
นะครับ
นะครับผม
ต้นที่สามแล้วใช่ไหม
นะ
ต้นที่สามแล้วใช่ไหม
ฮะ ตัวที่สามครับ
ต้นที่สามแล้วนะครับเดี๋ยวเราตามไปดูนะครับชิด
โอเค
ขอทานเลยครับขอทานเลยครับ
ขอทางหน่อยเอา
เดี๋ยวต้นล้มนะครับลองต้นล้มจับต้นนี้ชิดไปหน่อยเดี๋ยวล้มต้นนี้ชิดเข้าไปหน่อย พี่ดันตรงนี้เข้าไปหน่อยพี่
ครับครับ
จ้ะอันนี้ไม่ใส่ไม่เป็นไรเดี๋ยวมัดเลยเพราะว่ามันตัดแล้ว
นะครับ คุณแม่เมื่อกี้เนี่ยผัดอะไรเนี่ยเมื่อกี้
คุณแม่ผัด
นะ อะไรผัดเมื่อกี้ วงคำอ่ะคุณผัดวงคำอ่ะ
ตัวที่สี่
ไปนะให้ขึ้นนะ
คุณแม่ผัดวงคำครับยังไม่มานะครับ
ต้นที่สี่แล้วนะครับ
อันนี้พันใหม่ครับ
อันนี้ต้นละพันก่อนนะครับ
ภาษาไทย ยาก
ของลุงป่ะ ของลุงป่ะ
อ๋อ
ต้นละพัน
นะครับคุณทนายขอเลขที่บัญชีพี่ยุพินรอแป๊บหนึ่งนะพี่ยุพินรอก่อนพี่ยุพินรอก่อนนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
เดี๋ยวขอผมเคลียร์ยอดนี้ก่อนเดี๋ยวมันจะได้ไม่หลุด
ครับ
นะครับคุณแม่ผัดวงคำนะครับให้หลานทักไลน์มาด่วนเลยนะครับ นะครับผมจะได้ส่งให้นะครับคุณแม่ยุพิน
เคลียร์แม่ผัดก่อนเคลียร์แม่ผัดก่อน
เอ้ยคุณแม่อ้าวนี่เปล่า แม่ผัด อันนี้หรือเปล่าอ่ะ
จะทำบุญเหรอครับ
ยายกุลเปล่าครับแม่ผัด แม่ผัดใช้คำว่ายายกุลหรือเปล่ายายกุลน่ะ
เอาไว้พรุ่งนี้ได้ไหมครับ
แม่นบอกเดี๋ยวทักก่อน
โอ้น้ำ
ขอพรุ่งนี้เถอะครับพอแล้วครับวันนี้
เอ้าหล่นแล้วสิ
เราจะ อันนี้สะดวกโอนมาให้ทนายไหมล่ะครับ
อุ้ย
อุ้ย ของ
เพื่อความปลอดภัยของทุกคนนะครับขอโอนให้ทนายกันแล้วกัน
มาดามใช่ไหมครับนี่
ไม่พอเลยครับ พอเลยครับ นะเดี๋ยว ใช่ยายผัดไหมครับใช่ชื่อว่ายายกุลเนี่ยครับ
มาดามพรุ่งนี้เราค่อยโอนได้ไหมครับ
แม่ผัดครับ แม่ผัด
เนาะ
ใช้ลายชื่อว่ายายกุลป่ะครับยายกุลใช่ไหมครับ
ครับ
ติดต้นละพันไปก่อนแล้วนะครับชิดเป็นหลักฐานนะครับชิดเขา ติดแล้วนะครับทุกท่านครับที่ดูไลฟ์สดอยู่ตรงนี้ชิดติดแล้วนะครับ
เป็นหลักฐานไว้นะครับเป็นเรามีหลักฐานนะครับ
เงินของทุกท่าน เงินของทุกท่านไปทางนู้นแล้วนะครับเนี่ยเดี๋ยวหมุนให้ดู
ต้นละพันติดแล้วนะครับ เจ้าภาพต้นละพัน
นี่ครับเงินที่ทุกท่านฝากมาคนละ900 900นะครับ ชิดปากแปรได้ติดแล้วนะครับตรงนั้นนะครับ
เห็นไหม นี่ครับ อันนี้ 9,000 แรกติดแล้วครับ
9,000
9,000 ติดแล้ว
นะครับ 9,000 แรกไปแล้วนะครับ
9,000 แรก
9,000
แล้ว
ติด
ไปแล้ว
ก็วัดป่าแสงทอง500เดี่ยวๆจำได้ไหม
จำได้ครับ
เจ้าป่าแสงทองโอ้
แต่ทอนมาดิ
500
500เดี่ยวๆไปก่อน
500นะครับ
ไม่ของวัดป่าแสงทองนะครับเมื่อกี้ของคุณพี่
ไม่ต้องทอน
อะไรเขาบอกว่าให้วัดป่าแสงทองคนเดียวเลย
วัดป่าแสง
นะครับ
วัด
เดี๋ยวอ่านชื่อนิดนึงพี่สามสาวครับพี่สามสาว
ป่าแสงทองไปบ้านชิดนะครับ
นะครับพี่สามสาวให้วัดป่าแสงทองคนเดียวเลย
อืม
ผมขออนุญาตลงไลฟ์ดีกว่าครับนะ ผมลงดีกว่านะพี่เนาะ
ไม่ให้ FC ดูก่อนให้ FC ดูก่อน
ไม่ อ่ะเหรอ
เอามาอีกต้นละพันอ่ะต้นละ900
อ่ะ แล้วก็ที่เหลือตรงนี้นะครับ
มัน
จริงๆแล้ว
ท่านนะคะอนุโมทนาค่ะ
จะมีตัวหนึ่งที่ต้นละ 200
ต้นละ200ก็เป็น 1,800 ไปแลกลุงให้หน่อย
1,800
1,800 แลกลุงมา 2,000 ก่อนแลกมา
ลุงแรกนะ 2,000
แลก 2,000 ก่อนจะได้ไม่มั่วครับทุกท่านครับเนาะ
ยาวเกินไปถ้าตัดแล้วมันไม่
ทุกท่านครับเดี๋ยวเปิดหน้ากล้องกัน
ถ้าสมมติตัด
ก็ตอนนี้จะพยายามจัดนะครับเงินยังอยู่นี่นะครับจะจัดเข้าไปตาม
ขอแรก2,000ครับ
วัตถุประสงค์ท่านนะฮะ
เอาจอล่างไปด้วยครับ
ตอนนี้
เอาจอล่างไปด้วย
ตัวนี้ นะครับก็อุ้ย
นั่นแหละ
ที่เหลือ 9,000 บ้างอยู่ตรงนั้นน่ะ
9,000 กว่า
9,000เอามาติดต้นละพันเลยเพราะว่านอกนั้นจะเป็นคนละ
อืมถูก
คนต้นละร้อยต้นละร้อยอ่ะ
ตัวละ 100โอ้
เดี๋ยว 1 2 3 4 5 6 7 8
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นเราก็ติดต้นละร้อยไปเลย
นั่นไง 90อยู่นั่นไง
เดี๋ยวเอามาติดต้นละพันก็ได้ลุงเอามาพันเดียวลุง
ไม่ของคุณแม่เขาต้องการต้นละ200เราต้องตามวัตถุประสงค์เขาก่อน
เราก็แยกของแม่มาใส่อีกไง100ไงมันก็จะเหลืออยู่นะ
ยังไงวะเอามึงมาเอาจัดการบอกชิดจัดการครับเงินไปหมดแล้วครับทุกท่าน
คือมันจะได้ติดไหมนะอันเอาแบ่งพันมาก่อนแบ่งหนึ่ง
นะครับ นะครับ
1 2 3 4 5 6 7
เป็นไปตามนั้นครับทุกท่าน นะครับ
8 9
คุณแม่ ผัด คุณแม่ผัดครับผมไม่เห็นนะฮะลายคุณแม่ไม่ขึ้นนะฮะ ลายคุณแม่ไม่ขึ้น
อ่า
อัน
อันนี้
นี้นะ
อันนี้
ทั้งหมด
เอาชี้แจงกันครับชี้แจง
นี่อ้าว
คือ 100ผม
ครับ
คืน
ก่อนถูกต้องโอเค
นะ
100คือตอนนี้ตังมันมีอยู่
บอก
อ่า
9,800 เอ้ย 9,900
ครับ
ก็ใส่ต้นละพันไปของคุณแม่ต้นละ200มันก็มาเอาแม่ก็ไปใส่อีก900ไงเข้าใจยัง
อยู่ในนี้อยู่แล้ว
ไม่รู้
มันจะได้ไม่ต้องติดหลายใบ
ให้ไอชิดมันจัดการครับ
ไม่รู้
เพราะว่าจะติดครบทุกต้นไง
จัดไป
ไม่รู้
โอเคคือทุกคนทุกท่านทำบุญแล้วไม่ต้องคิดมากอยู่ในนี้ครับ9ต้นเฉลี่ยอยู่นี่หมดแล้ว
ครับเฉลี่ย
อืม
โอเคใส่ไป
ใช่ใช่ครับโอเค
รวมๆกันไง
ต้นไหนก็ได้บุญเหมือนกัน
ถ่าย
นะครับถ่ายหลักฐานนี่ก็คือหลักฐานนะครับ
เลยครับต้นละพันนี่ครับให้มันรู้กันไป
ต้นละพัน
คุณหญิงบอกอยากติดเงินกับต้นกฐินค่ะทำไงวะ คุณหญิงครับ
ก็มีวิธีเดียวบัญชี
ไม่พี่
อันนี้นะ
ทนาย
คุณหญิงครับเอาจริงเหรอ
ติดแล้ว
ต้นละพันแล้วก็ต้นละร้อย
ต้นละพัน
ติดให้ครบนะชิด
นะ
อ๋อต้นละ
เป็นคนติดนะครับ
ตอนนี้ติดต้นละ1,100นะครับ
ต้นละ 1,100มันจะได้9ต้นพอดี
ชิดเป็นคนติดนะครับ ทุกท่าน
อืม
มารับบุญพร้อมๆกันไปเลยนะครับทุกท่านได้บุญแล้วคุณแม่เอื้อมพร
อืม
คุณสามสาวคุณคณิษฐาคุณดาวรุ่งนะครับพี่ดาวคุณอรัญญาธนพร ปิยนาถนะครับคุณเพนคุณแมวคุณสังเวียนคุณวันชัย
หมดแล้วใช่ไหม
อืม
นะครับส่วนคุณหญิงเอาไงดีอะผมรู้สึกว่าผมเดี๋ยวมันจะรับยากนะเยอะเลยอ๋อใช่นี่ไงยายกุลจริงๆด้วย
นี่นะคะ เราก็ช่วยกันนะคะคนละไม้คนละมือก็ หมดเลยนะคะ
ยายกุลคือยายผัดแม่เห็นไหมครับ
ไอบูเงินบัวทองเราหมดเรียบร้อยนะคะ วันนี้ขอบคุณนะคะ
คุณแม่
สติกเกอร์นะคะกดไลค์รัวๆนะคะ
จำชื่อไลน์ไม่ได้
แม่ครับเดี๋ยวนะ
แล้วก็ หัวใจสีชมพูนะคะ
ถ้าชินแล้วค่อยใส่พรุ่งนี้เพราะว่ายังไม่เห็นบัญชีวัด
รัวๆนะคะ
เหลือช่วงร้อยเหลือ100พรุ่งนี้เอามาใส่
สาธุสาธุค่ะ FC ทุกท่านนะคะคุณ
จริงๆก็บอกตรงนะครับ
HK นะคะ
ไม่ค่อยเลยแต่เมื่อกี้มันเหมือนกับโอกาสที่ท่านทำบุญมาแล้วก็เลยไม่อยากขัด
HUN Family สวัสดีค่ะคุณกรณ์นะคะ
ไม่อยากจะขัดแต่ว่ามันก็จริงๆก็ไม่อยากเท่าไหร่นะ
อนุโมทนาสาธุคุณพิมพ์
มันเยอะเนาะ
ค่ะ สาร
มันเยอะเกินไป
อนุโมทนาสาธุด้วย
เห็นไหมผมบอกแล้วมันวุ่นวายถ้า
สามฮะ
รัก
ทำ
มันไม่ไหว
ส่งแล้ว
จงมีความสุขความเจริญ
ขอโทษครับขอโทษครับ
มันไม่ไหวจริง
ขอโทษนะครับขอโทษนะครับ เพราะมันเยอะอยากจะเป็นสะพานบุญอ่ะ
พี่หญิง จบที่พี่หญิงครับจบยายผัดกับพี่หญิงอีก2รายพอนะครับทุกท่านขอขมาด้วยครับขออภัยนะครับ นะไม่ไหวแล้วครับ อ้าวทำไมลายเราไม่ขึ้นหรอวะโดนเขาเล่นหมอเนี่ย มันไม่มีตัวหนังสือขึ้นคืออะไรครับสัญญาณอ่อนแล้วไง
ไหนนะครับผมไม่ได้ดูผมไม่ดูไม่ได้
นะ
ใครดูให้หน่อย
เยอะมากเลย อ่ะทุกท่าน งั้น เมื่อกี้ถ่ายทอดแล้วนะไอชิดติดครบนะอ่ะดูชิดติดแล้วผมจะลงแล้วครับไม่ไหว
นี่ไลฟ์อยู่ครับ
เดี๋ยวมันจะรับไม่ไหว
ไม่ถ่ายอยู่ครับคลิปถ่ายอยู่ครับ
นี่ครับทุกท่านนี่เนาะ เงินที่เหลือทั้งหมดเบาชิดติดต่อหน้าสาธุชน สักขีพยานทั้งหมดแล้วนะครับเหลือคุณยายผัด กับคุณหญิง2คนเท่านั้นนะครับที่ผมจะรอ ท่านอื่นขออนุญาตที่จะงดแล้วนะครับขอให้ทุกท่านโอนเงินเข้าพรุ่งนี้ตามบัญชีของวัดแต่ละกองกฐินก็แล้วกัน นะครับเอาตามนี้แหละครับ
เจอเกะกะ
นี่ครับ วันนี้ก็รวมๆแล้วที่นั่งบอกบุญตรงนี้ก็ราวๆสัก 20,000 นะครับก็ถือว่าเป็นกุศลเป็นบุญกันก็แล้วกัน เมื่อกี้ 19,000 8,400 อาชีพ
19,400
19,400 เดี๋ยวมีของคุณแม่เดี๋ยวดูนะ รอดีนิดหนึ่ง ผมจะเอาเงินเติมเข้าไปให้ครับเนาะ พี่หญิงกับคุณแม่ดาคุณแม่ กุลยายกุลนะครับ มีของคุณหญิงเข้ามาอีก900นะครับไอชิดมาจด
เดี๋ยวครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งครับ
เดี๋ยวยังไม่เสร็จ
คุณหญิง900รับทราบว2พี่เขียนตรงนี้ใส่กระดาษนี้ ต่อจากพี่บรรชัยเขียนว่าคุณหญิง
นะครับติดอยู่นะครับใกล้จะครบแล้วนะครับ
900นะครับ ครับยายกุลสวัสดีครับ
ใครที่ร้อยใบโพ
ส่งมาแล้วครับคุณแม่ยายกุลครับส่งไปช่อง
ไม่ได้เหน็บกิฟต์เหรอครับ
อ๋อ
ไลน์ยายกุล
มันก็บริเวณกีบแล้วเนาะอันย่อยใหม่มันไม่กีบได้
ไปดูเลยครับส่งแล้วครับ
คือผมมีกิฟต์ครับ
มันยังไม่ใส่จ้ะแอดชิด
กีบเพราะมันมาหอดครับ
กิฟอันนั้นกิฟมันยังไม่พอกิฟไม่
เพราะลูก
ส่งแล้วครับแม่
พอ
เขาไปซื้อกีบเลย
แม่ไปดูนะ
กิฟมันยังไม่พอ
ครับ ส่งแล้วนะครับคุณยายกุลนะครับเดี๋ยวมีอีก900ต้องเอาที่ผมนะจดไว้ก่อน
ต้องผูกใหม่หมดนะคะ นะคะ
นะครับนี่ฮะ นี่ครับเบาชิดก็ติดไป ทุกอย่างนะครับโปร่งใสนะบอกก่อนนะ นี่ผมควักเงินส่วนตัวผมก่อนด้วยนะทุกท่าน อย่ามานู่นนี่กับผมนะบอกก่อนนะ
ชมโฆษณาจบนะคะ
อ๋อ มีคนเดียวครับที่จะยุ่งครับ
ไม่รู้แหละจะยุ่งกับผมผมจะยุ่งกับคุณแหละมาเนี่ย
ครบแล้วนะครับผม
ผมไม่สนใจละ
ครบแล้ว
ต้นละ 1,100
โอเคอันนี้จบ
ต้นละ 1,100
มีของคุณหญิงอีก900นะครับแลกมา แลกมาแลกมาชิดแลกมา
อ้าว มันมือไม่ได้กดด้วย ถือจ้องถ่ายอยู่
นะครับมีท่านใดที่ผมยังไม่ได้ เอาชื่อของท่านหรือเงินของท่านนะครับแปะ กรุณาบอกทนายสมเกียรติด้วยนะครับ กรุณาบอกผมสวัสดีครับสาธุคุณชนทิชานะครับคุณพงพรเอาละมีเวลาได้คุยกับ FC บ้างละ พี่ทนายโดนชิดวางยา
โอ้
ไอชิดวางยา คุณจอยหลันเล่าสวัสดีครับเนาะฝั่งนี้ด้วยนะของพี่อนุวัฒน์ด้วยนะครับ คุณทนายอย่าเพิ่งลงค่ะอีกนิดนึงจะครบหมื่น อีกนิดนึงจะครบหมื่นคืออะไรวะ
วิว
ยอดไลค์ใช่ไหม
ยอดไลค์ยอดไลค์
โอ้เอาเลยครับมาเลยครับ มาเลยครับกดเยอะๆเลยครับพี่น้อง จริงๆก็ไม่ได้เน้น
คือเพื่อประหยัด
ทีแรกก็ไม่ได้เน้นนะครับคือ
ใส่ไป สองใบ
กะว่านั่งเล่นๆนะครับมีคนโทรเข้ามายาวเลยครับพี่น้อง
ว่าเดี๋ยวเผื่อเพราะว่าของลุงอีก100 ใบนะ
ใช่
ทนายพรุ่งนี้ต้องมาถือไมโครโฟนอีก
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีคนมาเยอะอุ้ยไม่มีเท่าไหร่
นะครับเขาบอกให้ผม ลืมบอกไปนะฮะสงสัยผมจะได้เป็นมัคคทายกวัดป่าหนองแค่
เดี๋ยว FC มาวันอาทิตย์มาเยอะ
นะครับพระอาจารย์บอกทนายพูดเก่งบอกบุญเก่งทนายมาเป็นมัคคทายกวัดก่อนแล้วกันผม นะแก่ตัวจะไปเป็นมัคคทายกวัดครับไปเป็นอะไรเขาเรียกอะไรอ่ะอยู่ตามวัดอ่ะ
สัปเหร่อ
สัปเหร่อ
ก็สร้างเมนแล้วนี่
กลัว
มกรายกคือสัปเหร่อครับ
มัคคทายกกลัวผีไม่เอา นะไปในกลางคืนกลัวนะแม่กลัวผี
แต่ถ้าเป็นไวยาวัจกรก็คือโฆษกครับ
นะ โอเคโอเคเอาไวยาวัจกรดีกว่าเอาไวยาวัจกรลุงพล สัปเหร่อไม่ไหวนะกลัวผีนะ
นะครับครบ 9 ต้นแล้วนะครับ
โอ้ย พรุ่งนี้จะมีบัญชีเลขที่บัญชีของวัดทั้ง9วัด
Good morning
นะครับขอให้ทุกท่านดูจากการไลฟ์สด
Morning แลกตังค์หน่อยครับ
นะครับดูจากการไลฟ์สด
เดี๋ยวมี
ชิด
นะครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ
แล้วก็
มี
เดี๋ยว
9,000 แล้วครับพี่น้อง
วัดป่าแสงทอง
อีกนิดเดียวครบหมื่นจะลงแล้วครับ
วัดป่าแสงทองพี่น้อง
นะครับ
พี่น้องอ๋อมาอีกครับอีก 500
9,000 แล้วครับจะครบหมื่นแล้วครับอีกนิดเดียว มาเลยครับพี่น้องอย่าทิ้งกันนะครับ
ต้องติดให้เยอะ
พูดจะเหนื่อยนะครับ
วัดป่าแสงทองเพิ่มอีก 500ครับ
นะ ฮะ มีด้วยเหรอ ยิ่งว่าวัดป่าแสงทองวัดป่าแสงทองยิ่งเพิ่มอีก 500
ต้องเสียงดังๆไว้เสียงดังๆไว้เสียงดัง
วัดป่าแสงทองมาเพิ่มอีก 500ครับ
เหรอ โอ้โห เขาขังจริงเว้ยวัดป่าแสงทองแทงไม่เข้าจริงเว้ย
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
นะฮะ อย่าลืมวัดป่าหนองแค่ด้วยนะครับอย่าลืมวัดดานพระ